ละครชีวิตรักเมียมาเฟียตอนที่ห้า โอ้ย ป่านนี้แล้วทำไมปล่อยให้บ้านรกอย่างนี้นะ นารี นารี ยังไม่ตื่นเลยเนี่ยทำอะไรอยู่ นางนารี โอ้ยคุณแม่ขาเมื่อคืนเนี้ยกว่าโมจะได้หลับก็ตีสองคุณแม่จะตะโกนโหวกเวกหาอะไรคะเนี่ย ก็สายป่านนี้แล้วเดี๋ยวสิลูกนางนามันยังไม่ตั้งโต๊ะกับข้าวอยู่เลยแม่หิวจะตายอยู่แล้วดูซิบ้านช่องก็รกไปหมด ตายแล้ว มันยังไม่กลับมาตั้งแต่เมื่อคืนเหรอคะคุณแม่ ไม่รู้สิแม่ก็ไม่ทันได้สังเกต ทำไม หนูให้มันไปทำอะไรเหรอถึงได้ถามว่ามันไม่กลับมาตั้งแต่เมื่อคืนเหรอ ก็โม ให้มันไปกับคุณชาคริตแทนโมนะสิคะคุณแม่ ตายแล้ว คุณชาคริตเขาทั้งหล่อทั้งรวยเป็นนักธุรกิจร้อยล้านแล้วแกปล่อยให้มันไปกับเขาได้ยังไงโมรี ก็คุณอำนาจนะสิคะคุณแม่เขาจะซื้อสร้อยเพชรให้โม โมก็เลยต้องไปกับคุณอำนาจก็เลยต้องให้ยายนาไปกับคุณชาคริตเผื่อเขาจะซื้ออะไรให้มันจะได้เลือกให้เลย แล้วไม่กลัวว่าคุณชาคริตจะติดใจมันหรือไงเหรอ โมมั่นใจค่ะ ว่าคนมีคลาสอย่างคุณชาคริตเขาไม่มีทางชายตาแลยายนาหรอก ถ้าหายไปด้วยกันแล้วยังไม่กลับป่านนี้ไม่หายขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าไปแล้วเหรอฮะ ว้ายคุณแม่หนูไม่ยอม เดี๋ยวหนูจะโทรหาเขาเดี๋ยวนี้ละค่ะ ฮัลโหลคุณชาคริต น้องสาวของโมละคะ น้องสาวอะไรกันครับคุณโม คุณน่ะปล่อยให้ผมรออยู่ที่ห้องอาหารตั้งนานโทรติดต่อก็ไม่ได้ คนที่ควรจะโกรธมันผม อะไรนะคะ ยายนาไม่ได้ไปหาคุณเหรอ อะไรเนี่ย คุณพูดอะไรของคุณ ยายนาที่ไหนไม่มีทั้งนั้นแหละ เออถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะคะพอดีว่าโมกับคุณแม่ตามหาน้องสาวสงสัยจะเที่ยวเพลินไม่ยอมกลับบ้านโมเป็นห่วงน้องแค่นี้ก่อนแล้วนะคะคุณชาคริต ไม่เป็นไรครับผมหายโกรธแล้วล่ะแล้วเราค่อยนัดเจอกันใหม่ คุณแม่คะคุณชาคริตบอกว่ามันไม่ได้ไปกับเขาค่ะ แล้วมันไปไหนใจแตกใหญ่แล้วนะเด็กคนนี้ สงสัยว่ามันคงจะหลอกโมอุตส่าห์ให้เงินไปเติมน้ำมันตั้งพันบาทเหลวไหลจริงๆเงินตั้งพันโอ๊ยโมโห นารีโดนจับตัวมาที่บ้านพักของอาทินพี่ชายของตะวัน หญิงสาวถูกสั่งให้ทำความสะอาดบ้านทำอาหารเองซึ่งปกติเธอก็ทำงานหนักยิ่งกว่านี้อยู่แล้วจึงไม่เดือดร้อนแค่อยากกลับบ้านเท่านั้นเอง ตะวันเมื่อไหร่จะปล่อยเรากลับบ้านเราคิดถึงบ้าน จนกว่าตะวันจะ ฮะ ตะวันอะไร ก็ตะวันคือตะวันไม่ใช่หรอ เปล่าไม่มีอะไร จัดการบ้านช่องให้เรียบร้อยถ้ารกแล้วก็ฉันเอาเธอตายแน่ ตะวันใจร้ายคำก็เอาตายสองคำก็เอาตายโกรธพี่โมแต่มาลงที่นา ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจเขาจำไม่ได้ว่าแฟนของน้องชายชื่ออะไร ตอนไปสืบดูเพราะยืนอยู่ในระยะไกลจึงเห็นแค่ข้างหลังรู้แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นมีน้องสาวอีกคน เธอชื่ออะไรนะ นารีบ้าหรือไงรู้จักกันมาตั้งกี่ปีไม่รู้จักชื่อเรา ตะวันเล่นอะไรนายไม่ตลกนะ เธอเป็นแฟนหรือเพื่อนของตะวัน เพื่อนน่ะสิถามแปลกๆตะวันไม่เคยชอบเราสักหน่อย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตะวันเคยบอกว่ามีพี่ชายอย่าบอกนะว่า หญิงสาวตกใจทำตาโต เธอเป็นเพื่อนเหรอไม่ใช่แฟนโธ่เว้ยจับผิดตัวเลยเนี่ย หมายความว่าคุณไม่ใช่ตะวันแต่เป็นฝาแฝดของเขาใช่ไหมคะ ใช่ แล้วคุณก็จับตัวฉันมาเพราะคิดว่าฉันเป็นพี่โม ใช่ โถ่เอ้ยว่าแล้วเชียวนี่คุณคุณดูละครจำเลยรักมากเกินไปหรือเปล่า ถึงได้จับตัวฉันมาแบบเนี้ยฮะ ผมไม่ชอบละครน้ำเน่าหรอกนะคุณจำเลยลกจำเลยรักอะไร ถ้างั้นก็เอาตัวฉันกลับไปส่งได้แล้วฉันไม่ใช่แฟนตะวันฉันเป็นแค่เพื่อน ได้ พอดีเลยผมจะได้จับพี่สาวคุณมาแทน อย่านะ อย่าทำอะไรพี่โมเลยนะฉันขอร้อง ถ้าให้พี่โมมาใช้ชีวิตลำบากที่นี่พี่โมตายแน่ เขาทำให้ครอบครัวเราเสียตะวันไปเขาต้องชดใช้ หมายความว่ายังไงตะวันตายแล้วล่ะคะ ยังไม่ตายแต่กลายเป็นเจ้าชายนิทราผู้หญิงคนนั้นต้องรับผิดชอบ อย่านะคะฉันขอรับผิดชอบแทนฉันจะดูแลตะวันตลอดชีวิตของฉันเลยก็ได้ ไม่ ผู้หญิงคนนั้นจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำไม่ใช่เธอ ฉันขอร้องได้โปรดนะคะ ได้ ถ้าเธอคิดว่าจะรับการลงโทษแทนไหว นั่น เสื้อผ้าของตะวัน จัดการด้วย เธอมีหน้าที่ต้องดูแลเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเขา ทำได้หรือเปล่า ได้ ฉันทำได้ทุกอย่าง อย่าทำอะไรพี่โม หญิงสาวรับปาก หลังจากนั้นเธอก็ต้องทำหน้าที่ดูแลตะวันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเปลี่ยนแพมเพิร์ส เช็ดเนื้อเช็ดตัว แปรงฟัน ให้อาหารทางสายยาง ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ตะวัน หายเร็วๆนะ นาขอโทษแทนพี่โม หญิงสาวรู้สึกเศร้าใจ ไม่คิดว่าเพื่อนรักจะมีชะตากรรมแบบนี้ไปได้ หญิงสาวทำงานทุกอย่าง ซักผ้าถูบ้าน ทำอาหารดูแลตะวัน ชายหนุ่มเข้ามาดู อดใจอ่อนไม่ได้ที่เห็นหญิงสาวทำงานหนักงกงก แต่ผู้หญิงคนนั้น คนที่เลวคนนั้นไม่ได้รับโทษอะไรเลย ฉันไม่ยอมหรอก ฉันจะต้องจัดการเธอแน่ โมรี ชายหนุ่มมาหาเธอที่บ้าน โมรีรู้สึกแปลกใจกับรูปลักษณ์ใหม่ ตะวันมาได้ยังไง ออกจากโรงพยาบาลแล้วหรอ ออกแล้ว พ่อหาย เราก็รีบขับรถมาหาโมเลย ว้าว นี่เราเหรอรถตะวัน สวยจัง รถเราเองอะซื้อเมื่อกี้ ยี่สิบล้าน เมื่อกี้ โอ้โห ตะวันไปรวยอะไรมา รถราคา ยี่สิบล้าน ซื้อภายในวันเดียวเลยเหรอ เราก็รวยแบบนี้มานานแล้ว แต่ไม่ได้บอก เพราะอยากจะลองใจโมอ่ะ เขาบอกขึ้น ทำให้โมรีตาโต ไม่อยากจะเชื่อหูกับสิ่งที่ได้ยิน ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่า โมรีจะตื่นตะลึงไปกับความร่ำรวยของตะวันตัวปลอมหรือเปล่าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ